สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็วันหยุดนะคะ เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวเล่นดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าอาทิตย์นี้อาจจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะได้เห็นแบบนี่ต้นไม้สวยๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าหลังจากอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปมันอาจจะร่วงลงหมดแล้วนะคะกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้ว วันนี้สิ่งที่เราทำคือเราจะมาเดินดูตลาดต้นไม้นะคะ ชมต้นไม้แบบชิลๆนะคะ แล้วก็จะไปหาถ่ายรูปกับต้นไม้เปลี่ยนสีที่มันสวยๆอุ้ยตรงนู้นสวยมากพี่เฟิร์น ดู อืม สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้พี่เฟิร์นนะคะ พี่ที่เรารู้จักเองเราทุกคนน่าจะเห็นในคลิปอยู่บ่อยๆนะคะ ก็คือ จากคลิปที่แล้วนะคะ มีคนขอให้เราทำ how to ทำงานพาร์ทไทม์ที่เกาหลีนะคะ ว่าทำยังไงวิธีสมัครคือสมัครยังไงก่อนอื่น ก็คือสิ่งที่ได้ก็ต้องเป็นภาษานิดนึงอย่างน้อยต้อง ฟังออก
ฟังออกใช่ถ้าทำเสิร์ฟต้องฟังออก
เออคุย เออรับลูกค้าได้ใช่ไหมอืม
อืม
แล้วทีเนี้ยตอนพี่เฟิร์นหาพี่เฟิร์นใช้แอปอะไรหา
อะไรนะ
อัลบามอนใช่ไหมอืม
เอออามามาใช่
อ่าเพราะว่าตอนแรกงานแรกที่พี่ทำคือพี่ยังไม่ได้ภาษาใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือพออ่านได้อะไรได้ใช่ไหมอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าพี่เฟิร์นมาเรียนที่ซอกังที่กึบหนึ่งนะคะ
ใช่ อืมใช่ใช่
ก็คือระดับแรกไม่มีพื้นฐานภาษามาก่อน
ใช่ไม่รู้เลยเลยไม่มีพื้นฐานเลย
แต่ว่าเรามีพื้นพื้นฐานภาษามาก่อนอยู่แล้ว เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะไรอย่างนี้
<laughs> อืม
สำหรับเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่สำหรับพี่เฟิร์น น่าจะมีจุดที่ยากประมาณนึงใช่ไหมคะ แล้วก็แอปที่เราหากันที่เราพูดถึงกันนะคะ คือหลักๆมันจะมีอะไรนะอัลบาชองกุกใช่ไหมแล้วก็มีอัลบามนแต่ว่าที่เราใช้หาเรารู้สึกว่าเราชอบอัลบามนมากกว่า
อืม
มันจะเป็นแอปสีส้มตัวนี้นะคะ เห็นไหม
อืม
เข้ามาในแอปนะคะ อันดับแรกเราก็เลือกเขตที่เราอยู่เลยก็ได้นะคะ จะได้งานที่ใกล้ๆบ้านนะคะ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะคะ มากรอกประวัติของเรานะคะ การทำงานเป็นคนยังไง นิสัยยังไง อยากได้งานแบบไหนทำวันไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วแอปมันก็จะแนะนำ งานที่ตรงกับเราให้นะคะ ที่เหมาะกับเราให้ เสร็จแล้วเราก็เข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ว่าเขารับตำแหน่งอะไรให้เงินเท่าไหร่นะคะ ร้านอยู่ที่ไหนไปยังไงทำวันอะไรบ้างทำกี่ชั่วโมงแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะเข้ามาจิ้มเองก็ได้นะคะ ที่เป็นแผนที่เนาะเข้ามาเลือกเองเลย เราอยู่เขตไหนเราอยากได้ร้านตรงไหนจิ้มเอาได้เลย แต่อันนี้จะต้องมานั่งดูรายละเอียดข้อมูลเองนะคะ ว่าเออมันตรงกับวันที่เราต้องการไหมอะไรแบบนี้นะคะ
ก็หาไปแล้วเราก็กดสมัครไปนะคะ กดสมัครไปปุ๊บถ้าเขารับเราเขาก็จะเรียกเราไปสัมภาษณ์ใช่ไหมของนี่
ใช่
ร้าน ข้อความมาหาของพี่เฟิร์น
อืมเหมือนกันมีข้อความแล้วก็โทรมาหา
อ่าข้อความ อืมก็มีข้อความมาหานะคะ เรียกเรียกไปสัมภาษณ์ที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย ข้อเอ่อพวกคำถามที่ถูกสัมภาษณ์ก็ถามว่าจะอยู่เกาหลีนานแค่ไหนได้ภาษาเกาหลีระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้คือเราทั้งคู่นะคะ
อืม
ทั้งเรากับพี่เฟิร์นก็คือทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่นี่เหมือนกันของพี่เฟิร์นก็ทำเป็นร้านอาหารของเราก็ทำเป็นร้านอาหาร
ใช่
เราทำเป็นร้านเนื้อย่างนะคะของพี่เฟิร์นเป็นร้านยังไง
เป็นร้านอาหารไทยแต่ว่าซาจังนิมเป็นคนเกาหลี
อ่ะร้านอาหารไทยจริงเหรอ
ใช่ร้านอาหารไทยใช่
ตอนนี้นะ อ้าวจริง
อ่าใช่จริงๆ
อ้าวจริงเหรอ
เป็นร้านอาหารไทยแต่ว่า
นึกว่าร้านอาหารเกาหลี
ไม่ร้านอาหารไทยที่
ถึงว่าวันนั้นที่พี่บอกว่าพี่จะเอาผัดไทยมาให้กิน <laughs> ไม่รู้
ผัดไทยใช่เป็นร้านอาหารไทย คือเราอ่ะโชคดีอย่างหนึ่งคือซาจังนิมอ่ะเป็นคนเกาหลีก็จริงใช่ไหมแต่เขาก็แบบว่าเข้าใจดีมากก็คือดีมาก
แล้ว แล้วตอนเริ่มงานแรกๆอ่ะสำหรับพี่พี่ว่าอะไรยากสุด
ๆลูกค้าแบบว่ามีคำถามแบบว่า
เกี่ยวกับอาหาร
ใช่แล้วก็
อ่า
ฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็โชคดีที่แบบว่าเออแบบเดินเข้าไปหาเจ้าของร้านแล้วบอกว่าเขาบอกว่าเขาต้องการอย่างนี้ก็แบบไม่รู้เรื่องอ่ะลูกเจ้าของร้านก็จะเข้ามาใช่
อ่าฮะ อือฮึ อืมอืม ก็เอามาคุยให้ใช่เออ
มันก็จะยากแบบตรงที่แบบว่าคนเกาหลีเขาเป็นเขาพูดเร็วอะเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำงานมาเลย
อ่าเหรอ
ตั้งแต่ไทยเออไม่เคยไม่ไม่เคยทำอะไรเลยใช่ไหมล่ะแล้วเราพอมาทำอะไรทีแรก
อ่าเหรออ๋อ
เราก็คิดว่า เออ skill มันฝึกได้ skill ที่แบบว่าไม่มีเลยอย่างเงี้ยมันมันฝึกได้
อืมอืมอืม อ่าฮะ แต่เรื่องที่ยากสุดคือภาษา <laughs> ภาษาฝึกยากที่สุด
อืมแค่นั้นเลย ภาษาแค่นั้นเลย เออ
อืมส่วนของเราของเราคือเนื้องานก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยนั่งจำโต๊ะจำโต๊ะจำเมนูซึ่งมันก็ไม่ได้ยากแล้วแบบก็จำเมนูแล้วก็เอาเข้าไปคีย์ในคอมใช่ไหมอืมแต่สิ่งที่ยากเลยคือคำศัพท์บางอย่างที่เกี่ยวกับเมนูอาหารอะเราไม่รู้
อืม เออใช่ใช่
ใช่เราไม่รู้แล้วก็ คำศัพท์บางอย่างที่เป็นเขาเรียกอะไรอะคือเวลาเราเรียนเกาหลีอะเราก็จะเรียนคำศัพท์ทั่วไปในในชีวิตประจำวันใช่ไหม
อืม
ประโยคในชีวิตประจำวัน แล้วบทไหนที่เรียนเกี่ยวกับร้านอาหาร ก็จะเรียนในฐานะที่เราเป็นลูกค้า
ใช่เราไม่ได้เป็น
ไม่ได้เรียนในฐานะที่เราเป็นคนรับลูกค้า
ใช่
ก็เป็นคำศัพท์ใหม่ๆที่ได้เรียนใหม่ซึ่งมันก็คือการเรียนรู้อยู่ดีอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนในเรื่องของเนื้องานรู้สึกว่ามันก็เป็นงานพาร์ทไทม์ทั่วไปที่ที่ไทยก็เป็นแบบเนี้ยก็รับออเดอร์ก็เสิร์ฟแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือภาษาซึ่งภาษาเป็นเรื่องใหญ่
อืม ใช่ภาษาเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ ซึ่งภาษามันเป็นเรื่องใหญ่ถ้าแบบมันไม่ได้ซะเลยมันก็ไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่ว่า
<laughs> อืม
นั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้แบบอย่างเรามีพื้นฐานมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราได้ได้หมดเลยมันก็มีบางอย่างแล้วลูกค้าถามเกี่ยวกับเนื้อ เราก็ไม่รู้เราก็ต้องเรียก사장님มาคุยให้
อืม อ่าใช่
หรือ พูดอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่เรารู้อย่างเงี้ยเราก็ต้องอ่าแป๊บนึงนะคะ
เออ
사장님
ใช่
<laughs> ได้แล้วถ้าแบบเออสมมติใครมาเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็อยากจะหารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเข้าแอปที่เราแนะนำไปดูนะคะ แบบลอง search หางานดูมันอาจจะยากนิดนึงเพราะมันภาษาเกาหลีหมดอะแต่ว่า
ใช่มันเป็นภาษา
มันไม่ยากเกินไปอะทุกคนใช่
มันไม่ใช
มันไม่ได้ยากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
่
คือลองทำได้ ลองทำได้มัน อืมนั่นแหละ มันทำให้พี่พูดเกาหลีได้เยอะขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่มันทำให้เราบางทีแบบว่าลูกค้าไม่มีก็พูดกับซาจังนีถามนู่นถามนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสอนแบบ
มันต้องมันต้องพูดอะ อืม ใช่มัน อืม
สอนพูดแบบศัพท์ใหม่ๆที่แบบนี่ไม่ไม่รู้อย่างเงี้ยอืม
อืมอืม มันคือแบบการฝึกนอกห้องอะเนาะ คือแบบด้วยความที่ตอนนี้เราก็เรียนออนไลน์ มันก็อยู่แต่กับหน้าจออะไรเงี้ย
ใช
อันเนี้ยก็เป็นแบบอีกอีกหนทางหนึ่งที่ให้ฝึกภาษาเกาหลีได้อะไรเงี้ย
่ อืม อืม
ก็เออ ก็ดีได้เงินด้วยก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการทำพาร์ทไทม์ที่เกาหลีนะคะ
ก็ดีใช่
ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ทักถามมาได้อีกนะคะสำหรับคอนเทนต์หน้าถ้ามี อะไรอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกก็เม้นไว้เหมือนเดิมได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย